สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำเมนูไก่ต้มน้ำปลานะครับ วัตถุดิบเราก็มีน่องไก่นะครับ อันนี้ใช้น่องไก่สองน่องนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นรากผักชี แล้วก็กระเทียม ให้เรานำมาบุบนะครับ เล็กน้อยนะฮะ มีน้ำตาลทรายนะครับ มีน้ำมันหอยนะฮะ มีซีอิ๊วดำ มีน้ำปลานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำเดือดแล้วเราจะปรุงเครื่องปรุงก่อนนะครับ ค่อยนำไก่ลงต้มนะฮะ ให้เรา นำหม้อนะครับ ใส่น้ำตั้งไฟรอให้เดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ กระเทียมกับรากผักชีลงไปนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ น้ำปลาใส่ไปสองกระบวยนะครับ น้ำมันหอยนะฮะ น้ำมันหอยใส่ไม่เยอะครับ ประมาณ อ่า พอละ ซีอิ๊วดำนะครับ เล็กน้อย ให้ไก่เรามีสีสันสวยงามนะครับ ต่อไปตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายก็ให้ออกตัดรสเล็กน้อยนะครับ ชื่อบอกอยู่แล้วไก่ต้มน้ำปลานะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดก่อนนะฮะ เราต้องชิมรสชาติก่อนนะครับ รสชาติโอเคแล้วค่อยใส่ไก่ลงไป ตอนนี้เราก็ชิมรสชาติได้ที่นะครับ แล้วก็น้ำเดือดแล้ว เราก็หย่อนไก่ลงไปนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไป ให้เราใช้ไฟอ่อนเคี่ยวนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะฮะ เวลาต้มออกมาจะไม่สวยนะครับ ตอนนี้หลังจากต้มมาได้ประมาณสิบนาทีนะครับ เราก็ทำการกลับด้านนะฮะ แล้วก็ต้มต่อไปนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนนะฮะ ตอนนี้กลิ่นก็หอมฉุยเลย ตอนนี้ไก่ของเราก็ผ่าน ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราจะต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะฮะ โดยวิธีการเช็ค เดี๋ยวเราจะเอาส้อมมาจิ้มดูนะครับ ว่าก็สุกหรือเปล่านะฮะ ถ้าสุกแล้วก็จะทำการตักขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมวิธีการทำน้ำจิ้มนะฮะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำน้ำจิ้มต่อนะฮะ ว่า วิธีการทำน้ำจิ้มจิ้มไก่ต้มน้ำปลาจะทำแบบไหนนะครับ ครับนี่ก็เป็นไก่ต้มน้ำปลาฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันต่อนะครับ สำหรับสูตรน้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลานะฮะ เราก็จะมี พริก ใช้เป็นพริกขี้หนูนะครับกระเทียมรากผักชีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาใบผักชีไว้ตกแต่งหน้าเล็กน้อยนะครับมีน้ำมะนาวนะครับแล้วก็มีน้ำต้มซุปนะฮะที่ต้มไก่ไว้เมื่อกี้มีน้ำตาลทรายนะครับ มีเกลือนะฮะแล้วก็มีน้ำปลาแต่น้ำปลาเนี่ยอย่าเพิ่งไปใส่เยอะก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้น้ำต้มซุปเนี่ยเพราะว่าน้ำต้มซุปไก่ต้มน้ำปลาของเราเนี่ยจะมีรสเค็มอยู่แล้ว ถ้ายังไม่พอเค็มเราค่อยใส่น้ำปลาเพิ่มนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาตำพริกกระเทียมรากผักชีก่อนนะครับโดยที่เหยาะเกลือลงไปเล็กน้อยนะฮะ ใส่เกลือลงไปนะครับ ตามด้วย รากผักชี พริกกระเทียมนะฮะ ให้เราโขลกพอหยาบๆก็พอนะครับ โอเคได้แล้วครับ น้ำซุปลงไปนะครับ แล้วก็ บีบน้ำมะนาวลงไปเลยนะฮะ อันนี้เราก็บีบไปแล้วเราก็เทลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ โอเค จะชิมรสชาติดูก่อนนะครับ หยอดน้ำปลาลงไปนิดเดียวนะครับเพิ่มความหอมนะฮะ เพียงแค่นี้ น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลาของเราก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วมาชมกันอีกทีนะฮะ ครับนี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะฮะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเราจะ ทานคู่กับ ไก่ต้มน้ำปลาของเรา โอเคครับลองไปทำทานกันดูนะครับทำไม่ยากคลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ